คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์สกอร์สูงแรกจากฟู่เฉิน สี่สิบห้า นาที ก่อนอื่นนะครับไปสรุปผลงานคู่ที่ให้ไว้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเป็นลีกโบลิเวียดิวิชั่นหนึ่งนะครับ ออโรล่านะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เรอัลซานตาครูซนะครับผลปรากฏว่าครึ่งเวลาแรกนะครับยิงกันสามประตูยิงนาทีที่สาม สี่สิบและสี่สิบห้านะครับก็ท่านไหนที่กด ก่อนเกมเริ่มไว้หนึ่งลูกนะครับก็ แสดงความดีใจด้วยนะครับส่วนท่านไหนที่ยังไม่ทันกดนะครับหรือว่ารอค่าน้ำก็ถือว่าบอลยิงไวนะครับยิงในนาทีที่สาม บอลยิงไวเราก็ปล่อยผ่านนะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับเป็นกลุ่มฟรี รับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใครแอดไลน์มาได้ที่ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ มาขอเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับทาง สี่สิบห้า นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวันค่าบริการเพียงวันละสิบห้าบาทท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ดห้าคู่ต่อวันเพียงสิบห้าบาทเท่านั้นท่านไหนสนใจรับทัศนะแบบรายวันนะครับสามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด กันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมพาไปชมเกมลีกของโปรตุเกสนะครับลงแข่งขันเวลาตีสองสิบห้านาทีเป็นการพบกันระหว่างปากอสดูฟันล่านะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบนฟิก้า เรามาดูผลงานตารางในลีกของทั้งสองทีมกันนะครับก็เจ้าบ้านนะครับลงแข่งขันในลีกไปแล้วสามสิบสามเกมชนะเก้าเสมอสิบเอ็ดแพ้สิบสามนะครับยิงได้ยี่สิบเก้า เสียสี่สิบสอง มีสามสิบแปดแต้มนะครับอยู่อันดับที่สิบของตาราง ส่วนทีมเยือนเบนฟิก้านะครับลงแข่งขันในลีกไปแล้วสามสิบสามเกมชนะยี่สิบสองเสมอห้าแพ้หก ยิงได้เจ็ดสิบหกนะครับเสียสามสิบมีเจ็ดสิบเอ็ดแต้มอยู่อันดับที่สามของตาราง ก็สถิตินะครับสิบครั้งหลังสุดที่ทั้งคู่เคยพบกันก็เจ้าบ้านยังไม่เคยชนะนะครับเสมอหนึ่งเกมเบนฟิก้าชนะไปเก้าเกมนะครับ ก็การันตีการมีสองประตูไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งการันตีการมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกแปดจากสิบเกมหลังสุดด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูราคาแฮนดิแคปนะครับเปิดมาให้ทีมเยือนเบนฟิก้าเป็นฝ่ายต่อ หนึ่งจุดสองห้า นะครับจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าห้า ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าห้า ให้ทีมเยือนนะครับปัจจุบันราคาแฮนดิแคปได้ขยับนะครับไหลให้เบนฟิก้านะครับ ก็ไหลลงนะครับก็ให้เบนฟิก้าเหลือต่อหนึ่งลูกนะครับจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าแปด ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าสอง ให้ทีมเยือนนะครับ เรามาดูสูงเต็มเวลานะครับเปิดมาที่สามลูกจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดห้า ให้ฝั่งสูงจ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ให้ฝั่งต่ำนะครับปัจจุบันราคาสูงเต็มเวลาก็ยังคงอยู่ที่สามลูกเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูราคาพูกันบ้างนะครับราคาพูราคาเปิดมาจ่ายให้เจ้าบ้านชนะ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับพูเสมอเต็มเวลาจ่าย สี่จุดเจ็ดห้า พูทีมเยือนชนะจ่าย หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ปัจจุบันนะครับราคาพูได้ปรับขยับนะครับไหลไปแนวทางเดียวกันกับราคาแฮนดิแคปเลยนะครับก็คือจ่ายให้เจ้าบ้านชนะ ปรับลดลงนะครับเหลือจ่าย ห้าจุดห้าศูนย์ พูเสมอเต็มเวลาก็ปรับลดลงเช่นกันนะครับจ่าย สี่จุดห้าศูนย์ พูทีมเยือนชนะก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับจ่าย หนึ่งจุดห้าสาม นะครับก็จากเรทราคานี้ก็จะเห็นได้ว่า เจ้าบ้านนะครับหรือว่าบอลรองนั้นมาสู้นะครับก็ เจ้ามือให้ความสำคัญขึ้นมานิดหน่อยนะครับก็จากเรทราคานี้ผมจะให้ทัศนะว่าราคาพูของหน้าบอลต่อจ่าย หนึ่งจุดห้าสาม ของบอลที่ต่อหนึ่งลูกนะครับก็ยังใกล้เคียงนะครับอยู่ในหน้าของบอลต่อ ที่จะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้นะครับ อีกทั้งนะครับพูเสมอเต็มเวลานะครับยังจ่ายถึง สี่จุดห้าศูนย์ นะครับก็ยังสนับสนุนอยู่ในหน้าของบอลต่อสนับสนุนให้มีสกอร์นั่นเองนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าเจ้าบ้านนั้นปรับจ่ายน้ำลดลงนะครับก็คือเจ้าบ้านนั้นมีสู้นะครับลุ้นประตูทั้งสองฝ่ายนะครับ วี ไอ พี วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกปากอสเดอะฟาราล่านะครับครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เป็นกลุ่มฟรีนะครับรับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใคร แอดไลน์มาได้ที่ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ และนอกจากนี้นะครับทาง สี่สิบห้า นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวันค่าบริการเพียงวันละ สิบห้า บาทท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ด ห้า คู่ต่อวันเพียง สิบห้า บาทเท่านั้น ท่านไหนสนใจรับทัศนะแบบรายวันนะครับสามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด กันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับขอให้สมาชิก วี ไอ พี ทุกท่านนะครับโชคดีขอบคุณครับ